ฉ่ำมาก วันนี้เราจะมากินโคเรียดอง แมงกะพรุนหัวกระสุน ฟรีมาเกือบเดือน วันนี้ได้กินสักที ได้เยอะมาก เดี๋ยวเรามานับกันว่ากล่องหนึ่งได้กี่หัว 1 2 3 แต่หัวใหญ่มาก ฉ่ำมาก หัวละครึ่งโลได้ปะเนี่ย หอมปลาร้ามาก หอมน้ำจิ้มซีฟู้ดดูเปรี้ยวมาก กรอบสนั่นลั่นกะโหลก คือนึกว่าเคี้ยวแก้วอ่ะ คือมันกรอบแบบเป็นแอคโคอยู่ข้างใน แต่แซ่บมาก อร่อยมาก เอาอีก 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 และอันเนี้ยคือไม่เค็มทะเลนะ รสชาติกำลังดีเลยอะ แล้วน้ำจิ้มคือแบบเปรี้ยวนำถูกต้องมาก สดชื่น นี่แหละถูกต้อง ใครกดทันก็ลองคอมเมนต์บอกนะคะ ว่าแซ่บเหมือนที่นุ่นบอกไหม